วันนี้มาเป็นหมอมุ้งจีบอีกครั้งนะครับ อันนี้ไปรื้อจากบ้านลูกค้ามาถือว่าเจ้านี้ถือว่าทำดี ครับ ดูจากการทำแล้วนะครับมุ้ง จีบชุดนี้ไม่รู้ว่า แหล่งผลิตมาจากไหนถือว่าใช้ทนลูกค้าใช้ประมาณ6 ปี ดูขั้นตอนการผลิตครับ เรามาวิเคราะห์ว่าเหตุใดมุ้งนี้จึงเสีย เหตุใดมุ้งชุดนี้ถึงเสียทั้งที่การผลิตขั้นตอนการผลิตค่อนข้างดี อันนี้เป็นมุ้งรางเตี้ย เราก็มาวิเคราะห์ว่าทำไมมันใช้ได้ไม่ทน แล้วก็มาเจอตรงนี้ครับ สาเหตุ มุ้งบานนี้ เกิดจากเชือกเส้นนี้นะครับ เชือกเส้นนี้ ถ้าผู้ผลิต ได้ดูได้เห็นก็ ควรแก้ไขจุดนี้นะครับเชือกเส้นนี้ มันจะบางแล้วก็มันจะไม่หนา ส่วนตัวที่หนาๆก็มีครับ ส่วนที่หนาๆแล้วก็รู้สึกว่าจะแข็งแรงกว่านี้ จริงๆแล้วขั้นตอนการผลิตเจ้านี้ดีมากเลยไม่รู้เจ้าบริษัทไหนนะครับถือว่าดี ทุกอย่างดีหมดเลย ยกเว้นเชือกตัวนี้อย่างเดียว ครับ ยกเว้นเชือกตัวนี้อย่างเดียว เรานำมาแก้ไขเพื่อพัฒนาครับ ถ้าเราไม่ไปรื้อของลูกค้าเราก็ไม่รู้ว่าจุดด้อยจุดเสียตรงไหน หลังจากที่เรารื้อมาเสร็จเราก็มาทำวิเคราะห์ สาเหตุเสียจากอะไรเราก็นำไปพัฒนา ครับถือว่าทำดีครับเจ้านี้ เราก็นำไปแก้ไขข้อจุดนี้ โชคดีว่าของเรา เชือกหนากว่านี้ ส่วนตัวนี้ทำคล้ายๆกัน ครับ โอเคครับสวัสดีครับ